ณ จักรวาลที่ห่างไกลที่มีดวงอาทิตย์สีแดง มีเด็กชายคนหนึ่งได้ถือกำเนิดจากสองพ่อและแม่ของเขา พ่อของเขามีชื่อว่า
สองพ่อและแม่
จอเอล
สองพ่อและ
จอเอลนั้นค้นหาวิธีเพื่อให้ลูกชายของเขารอดจากภัยอันตรายที่กำลังจะเกิดขึ้นกับดาวคริปตอน
อ่า เออถูกต้องครับ
จอเอลนั้นได้คิดค้นสร้างยานอวกาศขึ้นมา และบันทึก ดี เอ็น เอ ของชาวคริปโตเนียนทั้งหมดไว้ที่ตัวของบุตรชายของเขา ที่มีชื่อว่าคาเอล ลาล่าผู้เป็นแม่นั้นเป็นห่วงเป็นอย่างมาก ว่าเด็กชายนั้นอาจจะหนาวตายท่ามกลางอวกาศอันไกลโพ้น แต่นั่น ไม่ได้ทำให้ตัวของจอเอลนั้น กลัวอย่างใด จอเอลนั้นเชื่อว่าลูกของเขา จะเติบโตมาอย่างยิ่งใหญ่และเป็นคนที่เป็นความหวังเป็นพลังของ ชาวคริปโตเนียนทั้งหมด จอเอลจึงเลือกดวงดาวที่ บุตรของเขาจะสามารถอยู่ได้โดยที่ ไม่ต้องกลัวอะไร
มีหักมุมไหมครับเนี่ย
ดาวดวงนั้นคือ
รอดูฉากหักมุม
โลกของเรา ในระบบสุริยะทางช้างเผือก
เออประทับใจครับ นี่คือเขา
จอเอลนั้นได้ส่งยานอวกาศขึ้นไป
เขาคงชอบมากครับชอบฮีโร่ชอบเลย
ขณะที่ดาวคริปตอนนั้นระเบิดออก เด็กชายนั้นบินอยู่ในอวกาศและตกมาที่โลกในเมืองแห่งหนึ่งในอเมริกา และเขาก็ได้พบกับพ่อแม่ บุญธรรมของเขา
วันนี้แหละครับที่เราได้เห็นแบบ
โจเซฟเคน
เต็มๆแล้วจะรู้สึกแบบภูมิใจครับ
มาธาเคน ทั้งสองนั้นจึงได้ตั้งชื่อ ของเขา ที่อยู่บนโลกว่าคลาร์กเคน ตั้งแต่เด็กคลาร์กเคนนั้นเป็นคนที่ มีความสามารถเรื่องพละกำลัง ไม่ว่าจะเป็นความเร็วหรือ พละกำลังต่างๆ ครอบครัว ของเขาที่เขาได้รับมานั้นสอนเขาว่า ถึงแม้ลูกจะเป็นคนที่ไม่เหมือนใครและอาจจะตัวคนเดียวแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่า ลูกนั้นไม่สามารถทำสิ่งที่ดีได้ ด้วยการสอนของพ่อกับแม่ที่สอนให้เขาไม่ว่ายังไงก็ต้องเป็นคนดี แต่สิ่งที่สำคัญคือ ไม่สามารถเปิดเผยตัวตนว่าเขานั้นเป็นใครมาจากไหน พอเข้าช่วงวัยรุ่น พ่อของเขาโจเซฟเคนได้เสียชีวิตด้วยโรคหัวใจ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้คลาร์กเคนรู้สึกตระหนักว่า เขาอยากจะ ออกตามหาความหมายของชีวิตของเขา จนกระทั่งเขาได้ไปรู้ความลับในไฮโลเก็บ เสบียงหรือ ต้องเรียกว่า ที่เก็บข้าวของคนอเมริกานะครับผม เออเขาไปเจอว่า มียานอวกาศอยู่ด้านใต้นั้น แล้วก็เปิดผลึกขึ้นมา ผลึกนั้นเปล่งแสง ไปทางขั้วโลกเหนือ เขาจึงบอกลา แม่ของเขา ว่า แม่ครับ ไม่ต้องเป็นห่วง ผมดูแลตัวเองได้ ผมจะตามหาความหมายของชีวิต เขาจึงออกเดินทาง จนไปถึงขั้วโลกเหนือ เขาได้รู้ ว่าเขาเป็นใครมาจากไหน โดยการที่ โฮโลแกรมของพ่อของเขาที่ชื่อว่าจอเอลได้ปรากฏขึ้นต่อหน้าเขาและบอกว่า ลูกเอ้ย ลูกนั้นเป็นชาวคริปโตเนียน คนสุดท้ายของ ดาวคริปตอน พ่ออยากจะบอกลูกว่า สิ่งที่ลูกได้มาสัญลักษณ์ตัวเอสบนหน้าอกนี้ มีความหมายว่าความหวัง หลังจากนั้น คาเอล หรือคลาร์กเคนต์ในนามของโลก ก็เลยสวมชุด ผ้าคลุมแดงรูปตัวเอสนี้ ออกช่วยเหลือผู้คนต่างๆนานา และมี ชีวิต ชีวิต เบื้องหน้าเป็นนักข่าวที่มีชื่อว่า คลาร์กเคนต์ทำงานใน บริษัทในเมือง ในเมืองหนึ่งที่มีชื่อว่า
เชียงใหม่ เชียงใหม่ซิตี้
เขาทำงานอยู่ที่สำนักพิมพ์แมรี่แพลเน็ต และเขาก็ได้พบกับผู้หญิงที่เขารัก คือลูอิสเลนครับผม เขานั้น ใช้ชีวิตสอง สองชีวิต ชีวิตหนึ่งเป็นนักข่าว อีกชีวิตหนึ่ง เป็นคนทำเป็นคนที่เป็น คนสุดท้ายของดาวบ้านเกิดตัวเอง และ มีความคิด ที่ว่า เขาจะปกป้องมนุษยชาติ และก็ปกป้อง ผู้คนไม่ว่า จะเป็นคนไม่ดีหรือคนดีเขาก็จะปกป้องหมด เพราะเขาเชื่อในตัวมนุษย์ว่ามนุษย์นั้นยังมีความดี เขาจึงออกบินไปทั่วโลกช่วยผู้คน โดยการใช้ชีวิตการเป็นนักข่าวในการหาข่าว และก็ออกช่วยเหลือ และก็ใช้ชีวิตอย่างนี้ในนามของ Superman ครับผม
เอ้ สุดยอด